ทวดครับท่องกอไก่ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เออได้ครับ
นั่งฟังตรงนี้นะครับ
เออ ย่อไว้อาแล้วจานเจงบ้านโบโดซอนนโบทุกเจ้ากรรม เมื่อตานนำไงเกียน แต่กาเสียไม่ได้แล้วคือตานนะอาจารย์เทียนสอนให้เรียนก็เคย ในนิทาน จะยกก็เคยกัลไปรอจะปรังปอก็เคย ไว้ถึงกว่า ทั้งก็กวดวิสกีแล้วมีราคาเด็กเจ้านามันขี้ซ้อตัวก็ควาย น่าสงสารตัวก็คนแล้วบนที่ลูก ตีไปทุกก็ระกังดังใจอาย เห็นเอาและจูห้างกลางเดินสายน่าเสียดายจอจาน แล้วที่ทานใจแก ทั้งจอจริงเด็กตีแล้วเสียงมีกองนูก็กลองจอจางกลางเดินแคว เอาจอโซมาผูกมัดแล้วรัดตาแกงไม่ใจแกล้งปุกซอ จอกระเจอ ย่อผู้ยิ่งวิ่งตาลาแล้วไปหาปัว ส่งสารตัวดอจะดา มาจะเดอ ต่อปะตักมันแต่งรัวแล้วน่ากลัวเออต่อตันทานตามเตอประการใด ส่วนต่อนางบุญโตแล้วนังนาเจ้าต่อผู้เจ้าตามว่ามาแต่ไหน กวังนอเด่นชวดบนแล้วบนวินัยดอเด็กไปโรงเรียนเขียนโรมา ส่วนต่อเตาลังตุงแล้วให้มุงมาต่อตุงตาดวางบนกลปลึกษา ต่อตานตื้อทงแล้วจงกามาตามว่าหนอนูมันไปอยู่ใด จึงตอบว่าบ่ใบไม้มันก็อยู่แต่ในป่านู่นแหละ ชวนพ่อปลาอยู่ในบึงแล้วพ่อพึ่งทำรังอยู่ที่ข้างกว่ากว่า พอป่านตีใจก้องแหละตาหน้าก็กระวางทองตา แต่กว่าควันหน้าก้องยายเหนื่อยเออไม่นี่ ปอซ้ำปอมันกลางใบมันก็ไม่เคยกับหมอมาแต่คือคัก ปลอมันจ้ากลัวอยากนั่นแหละยออยากย่อย รอเรือย่อยใช่หล่อลิงเลยไปวิ่งราวแล้วไปคว้าวอแว่นที่แสนช่วยดี ส่วนเจ้าก่อศาลาแล้วดูหน้าผัก ได้รู้จักกับเจ้าบรูซี
ส่งรองเท้า
หอยย่อยแล้วใส่ปลาหล่อจุลาและหอ หอนกูกว่าหน้าก้นนังบนกลางจบแล้วนางเปียงแกนี้ว่ายายก็หยุดสักทีก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ขอบคุณครับทำไมไม่เหมือนของน้องอ่ะ
เดี๋ยวก็นองไอ้ร้อยบันที
กอไก่กอไก่กอไก่ในเรา
โอ้